ตัดต่อสายฟรีทำยังไงดี ถ้าแอปที่มียังติดโปร
คือช่วงนี้เขาฮิตกันมากเลยนะครับ แอปที่ชื่อว่า Spring เขาว่ามันฟรีทุกอย่างเลย
ผมก็เลยอยากลองบ้าง เห็นว่ามันพัฒนามาจากแอป kinemaster นะครับ ที่ทุกคนชอบใช้ตัดต่อวิดีโอง่ายๆกันสมัยเมื่อก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ลอดตัวอักษรที่ผมทำเอาไว้
หรือสร้างตัวหนังสือไว้ด้านหลังตัวผม หรือจะสร้างร่างแยกร่างโคลนเหมือนตัวนั้นน่ะไอตัวที่ดีดๆอยู่น่ะ
ก็ทำได้
หรือจะเป็นสร้างซับไตเติลที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ง่ายๆ เพียงคลิกเดียวแล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อย
และมันสามารถส่งออกไฟล์วิดีโอได้ทุกขนาดตามที่เราต้องการได้ แต่เหมือนอีกค่ายเขาไม่ให้นะ เพราะว่าอีกแอปหนึ่งอ่ะ 1080p ต้องมีโปร
หรือว่าผมจะเปลี่ยนมาใช้แอปนี้ดีนะ และจากที่ผมไปลองใช้งานมานะครับ เหมือนมันมีฟังก์ชันที่แบบเอามาจัดให้ง่ายเลยแค่ว่ามันต้องหาหน่อยว่าเครื่องมืออะไรอะไรอยู่ไหน แต่ว่ามีครบทุกฟังก์ชันเหมือนกัน แต่ที่สำคัญกว่ามันฟรี เอาเป็นว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อยากจะลองใช้แอป Spring มีทั้ง iOS และ Android
คืออย่างคลิปนี้ผมก็ตัดต่อด้วยแอป Spring ทั้งหมดเลยนะครับ มันจึงเลยตอบคำถามที่ว่า